สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้อง พอกันมื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าทีมงานน้องแนนหรือว่าทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนะครับ เหมือนเดิมและเช่นเคยครับพาพี่พาน้องผู้ติดตามมาหางัวไปเลี้ยง นะครับน้องแนนว่า เปิดอีกรอบนะครับ พี่น้องบัดนี้งวดนี้เปิดสี่ตัวเลย นะครับ เปิดทุกตัว เอาบ่เสียเวลาครับไปหาน้องแนนครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
เปิดสี่ตัวเลยเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ สี่ตัว
มื้อนั้นฮ้อนโพด
แม่น
อากาศฮ้อนทายบ่ได้พี่น้องนะครับ
<laughs> ล้มก็ล้ม
ลมกระแห้งนะครับ ถึง ย่าน ย่านของเป็นลม
<laughs> ก็เลยมาเปิดใหม่
<laughs> เอา เปิดไมค์เลยครับพี่น้องสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไล่เบิ่งทีละตัวนะครับ เอาหัวทองก่อนน้องแนนนะ
แม่นจ้ะ น้องวัวท้องราคาเบาๆจ้ะ
เอาก่อนอื่นครับเอาเบอร์โทรพร้อมพิกัดเนี่ย
เบอร์โทรกะศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์แปดเบอร์นี้บวกไลน์เนาะ
บวกไลน์เด้งเลยจ้ะ
เอา
แล้วกะ Facebook กับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะ
ครับ
พิกัดกะบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะ
ใครอยากมาเบิ่งกับเมมว่าคอกวัวน้องแนนพิกัดมันก็สิจับให้เลยจ้ะ
เอาเด้งขึ้นแล้วเนี้ยไปตั้งไว้แล้วเนาะในอัน
แม่นแม่นตั้งไว้แล้วจ้ะ
Google Map
แม่นจ้ะ
เอานะครับ ลองโทรเข้ามาน้องแนนครับเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอด้วยพี่น้องเอาตัวแรกตรงนี้น้ำเสือตัวไหนครับ
มาเอา งัวท้องจ้ะท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วจ้ะ
เป็นงัวเท้าโบด
เท้าโบจ้ะแม่นสูงร้อยสามสิบห้าได้จ้ะ
สามสิบห้าบวกลบเนาะ
แม่นเป็นงัวร้อยใส่กลางจ้ะ
นะครับท้องแล้วเจ็ดเดือนท้องก็พอได้น้องแนน
เพิ่นว่าปีศาจแดงจ้ะ
ปีศาจแดงปีศาจแดง
แต่ว่าแม่นทับหลอดแท้แต่ว่าใบเสียจ้ะเอกสารคือเสียบ่เห็นแต่ว่า
หา พากันหาแล้ว
แม่นทับหลอดแท้จ้ะประกันว่าเป็นหลอดบ่ได้คุ้มตัวจ้ะแล้วก็ประกันท้องให้
อืม ครับผมเจ็ดเดือนเนาะ
แม่นจ้ะเจ็ดเดือน
เอา
ท้องไงนมกับไข่แล้ว
เบิ่งพี่น้อง คอขาดำเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นดำบูดจัดจัดจ้าน
ดำ คลิปหูดำครับพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือนนม
นมซี
นมซีไข่น้องแนนเนาะนมบวมครับน้ำไต้น้ำล่างกะพอมีอยู่พี่น้องเอา
แม่นจ้ะ แล้วก็หางลามดีหางเป็นขัวลามใหญ่หนอกใหญ่จ้ะ
เบิ่งพี่น้องตะนอกนะครับตั้งตรงขาหน้า ปลูกคนไว้คนอยากจะหุ่นเนี่ยนะพี่น้องเบิ่งค้างนี่ไปโอ้หนาเลือดปืดน้องแนนเนาะ
แม่นแม่น
หน้าตาพี่น้อง หัวลุ้นกุดเขาน้องแนนเนาะ
เป็นงัวดูกหมูจ้ะ
งัวแบบนี้คืองัวงัวงัวทรงพุ่มพุ่มมันบ่
แม่นจ่อยบ่เป็น
ทรงพุ่มทรงหมูนะครับออกลูกแล้วกับบ่จอยพี่น้อง
ปากใหญ่กินหญ้าเก่งจ้ะ
ขวนอยู่หมองนางทับน้องแนนเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งวันท้ายเครื่องเครื่องดำครับหางโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนตะหางเพิ่นครับเป็นพวงนะครับลามลงไปผุนฮอด เล็บน้อยพอดีเอา จีบเท่าเล็บปกติแล้วน้องแนนเนาะ
แม่น
การประกันกระสากลนะครับพี่น้อง
ทุกสองหางด่างหางดอกลูกคางสุดจ้ะ
เอานะครับเพิ่นประกันให้ เดี๋ยวเบิ่งโอ้
เลี้ยงง่ายแม่นี่จะเลี้ยงง่าย
กินหญ้าเก่งกันบ่น้องแนน
กินเก่งปากง่ายพุ่น
เบิ่งพี่น้องคลิปหู
ผูกลามไปง่าย
คลิปหูดำงัวนี่คุ้นเชื่องอยู่แต่ว่าตื่นกล้องเนาะพี่น้องคนบ่เคยเข้ากล้อง
แม่นมันอยู่ในคอกแคบจ้ะ
ถึงอยู่ในคอกออกบ่ได้เนาะมันมีแต่น้ำ
แม่นมีแต่น้ำฝนตก
คุณพี่น้องน้ำไหลนะครับออกคอกบ่ได้ เอาเลยถ่ายในของเอาบรอซาดอกแนนครับ เปิดไปแล้วเลยครับแม่ท้องเจ็ดเดือนนี่
เปิดไว้สามสิบเก้าจ้ะ
เสียสามสิบเก้า
แม่นท้องเจ็ดเดือนงัวหนาใหญ่ดิจ้ะนี่
เอานะครับโทรเข้ามาน้องแนนครับพี่น้องเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเด้อย้ำราคาอีกรอบครับ
สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาทเอาโทรเข้ามาต่อรองกับน้องแนนครับโอ้พี่น้องเห็นบ่คุณลูกเพิ่นนะครับ
ตะดอกใหญ่ๆเลย งามจ้ะงามงัวแม่น
ลูกดินเอา นะครับงามครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งค้นหางคนจักหน่อย โอ้ยเงาหางพี่น้อง ใหญ่คักนะครับถ่ายบักนาวตัด หนาเลือดปืดแล้วครับงัวแบบนี้กินหญ้าบ่ต้องห่วงกันบ่ตรงนี้นี่
แม่น
สาวเอาสาวเอา
ส่งลูกงามพอ
ตะนอกครับพี่น้อง ยาวนะครับทรงเป็นทรงงัวทรงยาว
ท้องแรกเลยจ้ะท้องแรก
สาวท้องแรกเนาะอย่าลืมถามด้วยพี่น้องสาวท้องแรกเด้อ
แม่น
เอานะครับ สามหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันแม่น
เอาเบิ่งตัวต่อไปน้องเนี้ยเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องเอาแบบสดๆเลยครับเบิ่งตัวต่อไปบาทนี่
มาตูตัวปิดประตูนะเด้อ
ตัวที่สอง
ตัวไปเป็นสาวจ้ะ
เป็นงัวสาวมาตรงนี้นี่
แม่นไว้สิบห้าสิบหกเดือนเนี่ย
สิบห้าสิบหกเดือนนะครับเป็นทรงไทยบามันเนี่ยเนาะ
ไทยบามันหูสั่น
ขออภัยด้วยพี่น้องอะไรยินเสียงลมนะครับลมแห้ง
โอ้โห
ลมแรงลมแรงนะครับฝนที่ตก เดี๋ยวให้น้องเนี้ยเปิดคอกคนก่อน
เปิดคอก่อนเด้อ
อ้าวสีพี่น้องเลยแดงนะครับแดงปอดตัวนี้
แม่นี่ก็กินหญ้าเก่งหูจ้ะแม่
เป็นวัวสาวเอาเดี๋ยวให้น้องเนี้ยเปิดคอกก่อน ฝนตกแห้งบ่น้องแนน
ตกแฮงคัก
ปาน
จนบ่กล้าออกจากเรือนฟ้าลมแฮง
เอาฝนพี่น้องต้นน้ำ น้ำท่วมนะครับน้ำข้ามขังเลยล่ะ
วานเขาบ่ได้เลยแล้ว
เดี๋ยวนะครับเปิดเปิดคอก่อน
โอ้
โอ้ย
ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เอาเบิ่งหัวก่อนเบิ่งไรน้ำดิทายเบิ่งให้พี่น้องเอา สีแดงหูสั่นพี่น้องมีเขานะครับ ตัวนี้ความสูงนี่สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
บืนใส่ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับนะน้องแนนเปิดแล้ว เอาลมเฮียงให้เราได้ยินมาเนาะพี่น้องเลย นะ ตัวที่สองครับพี่น้องว่าไทยบามันเนาะตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
สูงประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดด้วยพี่น้องเครื่องดำนะครับ เครื่องดำสีแดง เอานะครับสนสะพาย ตะนอกมีพี่น้องตั้งตรงขาหน้าน้ำใต้น้ำล่างครับ งามนะครับเอา จีบเท่าเล็บปกตินะตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะประกันเบิด
ประกันนะครับประกันทุกตำหนิ
ร้อยสามห้าบวกบวกบวกนี่ล่ะ
ร้อยสามห้าบวกนะครับบวกเด้อพี่น้องบ่แม่นลบเอา เครื่องดำขวนอยู่หมองนังทับน้องแนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยาก จอยๆแน่น้อยเพิ่นท่านนี่หญ้าบ่ถึงบ่ได้ดอกแนี้เนาะ
แม่นมันกำลังอ้วนขึ้นล่ะจ้ะงัวมันหนังหนาซายใหญ่อยู่แต่ว่าอัดคราวเดียวขาแข้งขาใหญ่
กำลังอ้วนนี่ อืม ครับ เอา เบื้องหน้าตาคนจักหน่อยก่อน ยากๆเด้อพี่น้องมัน
ในคอกมันแคบ
มันอยู่ในคอก <laughs> ผู้ทายกับทายหามุมทายยากเอาเบิ่งครับ
แต่ว่างัวน่ะงามโพดล่ะคุณ
โอ้ลมมาอีกแล้วได้ยินมาเนาะเนาะ
คุณเชียง
เอาพี่น้องหน้าตาครับฉีบหูดำน้ำไตน้ำล่างก็มีนะครับโอ้ย ต่างคอพี่น้อง แข้งขาดำนะครับเอาบอลอซาตรงนี้ เปิดราคา
เปิดไว้สามสิบห้าจ้ะ
สามหมื่นห้า
แมน
เป็นละ
สิบห้าสิบหกเดือนงัว
เป็นราคาห้องเนาะ
แมนจ้ะ
ก็ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อใส่กันได้จ้ะใครอยากจับคู่ก็จับ
เอานะครับเดี๋ยวเบิ่งจนจบก่อนก็ได้เนาะมีสี่ตัวอยากจับคู่เลยก็จับ เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ให้หน้าจอด้วยพี่น้องสามหมื่นห้า นะครับ ราคาห้องพี่น้องต่อรองเอาเด้อเครื่องดำพี่น้อง
งามหางเป็นพั่วดีจ้ะ
นมสีเนาะ
แม่นจ้ะนมซี
นมสีเต่าเด้อพี่น้องอึ๊บ
น้ำลางาม
เอ้ย
สีเต้า
เอากีบเสาเล็บครับพี่น้องปกติ
หูหัวหู
ไปหูกระงามพี่น้องบ่ฉีกบ่ขาด เอา ตัวที่สามตรงนี้
ไป
ไป
ตัวที่สามมาเลย ตัวนี้ใหญ่ไซส์ใหญ่
อึ๊บอู้
อืม
เอาเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องบ้านี้ ร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับตัวนี้
แม่น ร้อยสี่
สูงเจินเทินพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย น่าจะพร้อมผสมแล้วมันบ่น้องแนนนี่
แม่นจ้ะ
รอจับตะสัตว์นะครับ อาจจะบ่เห็นเด้อพี่น้องย้อนเสียงเดียวน้องแนนเปิดคอกก่อน โอ้น้องแนนล็อกดีเนาะ
ว้าว
เลี้ยงฮอดเป็ดเด้อพี่น้องน้องแนนพุ่นเป็ดเต็มสาอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณเปิดคอกก่อนเด้อพี่น้องครับ
มาเลยเข้าได้
อ่าเปิดแล้ว เปิดผ้ากั้ง ตัวที่สาม บุ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาครับบาทนี่ ทางนี้ดึงไปพุ่นได้ปะ เอานะครับพี่น้องสีแดงนะครับตัวนี้ก็แดงปอด บ่แดงแต่เขียวนะครับตำนี้ก็เคยเห็นเนาะตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นลำปีนะครับพี่น้องี
เป็นลำป
ลำปีสกินนะครับแต่แผลเพิ่นก็หายแล้ว
มาลูกมาพี่นะ
เอา นะครับเดี๋ยวตรงนี้ดึงพุ่น เบิ่งพี่น้องเงาหางครับ ว่ามันหางเนี่ย อ๋อเสียงเขาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย จีบเท่าเล็บปกติครับพี่น้อง
ให้เพิ่นเบิ่งได้ เออ มาไปบัดนี้
โอ้ ยบันไทย คักขนาดนะครับเห็นตำนี้ก็คือว่านี่แหละพี่น้องลำปีเนาะตรงนี้เนาะเห็นชัดเจน
เป็นลำปีแม่นจ้ะ แล้วก็เป็นน้ำหูเล็กน้อยจ้ะ
เอา ครับผมใบหูนะครับออกเป็นบามันลูกกระทบเนาะตรงนี้เนาะหัวหู
แม่นลูกผสมนี่ล่ะผสม
บ้านเฮาก็ลูกกระทบบ่
แม่นแม่นออก
เพราะหูเพิ่นเสมอปากนะพี่น้อง
โครงสร้างมันสิใหญ่
นะครับตะนอกตั้งตรงขาหน้าครับ จีบเท่าเล็บปกติน้ำไตน้ำล่างพี่น้อง งามนะ
งามจ้ะตัวนี้สิบเจ็ดเดือนจ้ะอายุ
น้ำไตน้ำลัง สิบเจ็ดเดือนนะครับนมซีน้องแนนเนาะ
แมน แมนเป็นลูกสติงเล่แต่บ่มีใบมีหลอดหรอกจ้ะประวัติเพิ่นว่าคือลูกสติงเล่
อ๋อตัวนี้เพิ่นเป็น ลูกสาวสติงเลสองศูนย์หนึ่ง อ้าวนะครับตัวเอกสารบ่มี โอ้เพิ่นจูดบั้งไฟแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้บุญบั้งไฟนะครับ เอาบ่รอช้าน้องแนนเปิดราคาไปที่
สามสิบเก้าจ้ะ
สามหมื่นเก้านะครับพี่น้องเป็นราคาห้องราคาเปิดนะครับ
ใหญ่แม่นี่ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเอาขวนหมอน้องทับน้องแนนเนาะ
แมนตะหนอกงาม
นะครับบ่มีตำนี้มีตำนี่แหละพี่น้องห้อยลำปีนะครับมันว่า
ล้มซีหางยาวดี
นะครับเบิ้ง เอานะครับ ตามพี่น้องเบิ้งหน้าตาคนเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าร้อยหูจะเป็นลำปีกินหน่อยนึงนะจ๊ะนะ
นะครับ ถ้าเบิ้งบริษัทกะต้องโทรมาสอบถามพี่น้องแนนเนาะ
แมน ว่าเป็นลำปีเป็นแบบใดแบบใดจังโทรมาถามจ้ะ
เอาเครื่องดำเด้อพี่น้องครับอาจจะย้อนเสียงนะครับ แข้งขาครับพี่น้องกีบเท้าเล็บปกติตัวที่สี่ตรงนี้ไปบ้านี้ ตัวสุดท้ายนะครับลูกสาวหลาเลยบ่นี่ พี่น้องลูกสาวหลา
สิว่าสาวหลาก็ว่าได้ว่านางเอกก็ว่าได้
อืมงามคักพี่น้อง นะครับ
งามเด้อ
ตัวนี้ก็มักโอ้ยลูกทีมงานลูกสาวในห้อยมักตัวนี้นะพี่น้อง
<laughs> ซื้อไหม
คุณครับ เอาให้ตรงนี้เปิดคอกก่อน ตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อใดตรงนี้
กาลิต เค เอฟ หกแปด มีเอกสารครบ
เอกสารครบนะลูก
วัยสิบเดือน
วัยสิบเดือนลูกสาวเคหกแปดกาเลต
แมน
พี่น้องเอ้ยนะครับมักน้ำอยู่ตัวนี้ นะครับความสูงหลายบันไดน้องแนน
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าครับน้ำไต่น้ำลางยาวตันเอิกพี่น้องไหลไปหานมนะครับนมสีน้องแนนเนาะ
แมนจ้ะ
นมสีเต้าแข้งขาครับพี่น้องขีบเท่าเล็บปกตินะครับ
ขี้เล่นจังว่าตัวนี้
เครื่องดำเด้อพี่น้อง เครื่องดำนะครับหางยาวเอา นะครับ
หัวหลุนจากการทำเขา
หัวหล่นนะครับเป็นหล่นกุดเขาเด้อพี่น้อง
ซื้อหนาลูก
นะครับหน้าตาพี่น้องออกบามันเลยนะครับ
งามจ้ะแมน
ขีบหูดำจมูกดำพี่น้องขนตาดำนะครับ
ตากล้องมาทางพี่เบื้องหน้าให้เพิ่นนะ
อ๋อนะครับพี่น้องอุ้ยหน้าหวานนะครับพี่น้องนะ
หน้าสวย
เบิ่งหมกเผาพี่น้องกันตั้งคอบนไหม เป็นยุ่ยๆอยู่พุ่น
มิดแกน
เอานะครับ
หนอกงามตะหนอก
งามนะครับ ตัวนี้บ่มีสีใดแก้มเลยน้องแนนเนาะ
ขน แมนจ้ะ
แดงปอดเลยพี่น้อง
ปอด
เบิ่งเอาขวนอยู่หมอง นางทับพอดีนะครับ นมสีเต้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมัก สาวบริสุทธิ์ผุดพองนะครับ
เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้จ้ะ
มักเล่นเมื่อน้องแนนนี่
แม่นขี้เล่น
ที่เล่นจับได้บายได้ทุกตัวเนาะอยู่นี่เนาะ
จับได้บายได้แต่ว่าผู้นี้มักเล่นเล่นแรงนี่
อืม
ถ้าเพิ่นคุ้นแล้วเพิ่นตำเราอย่างเดียวเด้ออย่างเดียว
<laughs> เอาบอลสาน้องแนนลูกสาวกาเลตเชฟหกแปดเปิดราคาไปที่
สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
แม่นจ้ะ
ราคาเปิดราคาห้องคือเก่าโทรเข้ามาต่อรองเอา
แม่นต่อรองได้ สี่หมื่นเจ็ดเอาไปจดเอฟได้เลย
นะครับเอกสารมีหมดเนาะ
แม่นจ้ะมีใบมีหลอดตัวนี้
เอา นะครับพี่น้องมัก หัวสาวหัวหลุนลูกสาวกาเลตก็โทรมาหาน้องแนนมักลูกสาวสติงเล่ก็มีนะครับหรือว่าเป็นหัว ท้องก็มีน้องแนนเนาะ
ลูกผสม ลูกผสมก็มีตัวนึงน่ะ
อ่าลูกผสมตัวหนึ่งก็มีนะครับหรือว่างัวท้องเป็นงัวเท้าเด้อพี่น้อง นะครับ ท้องเจ็ดเดือนนะครับน้องแนนว่าเอา
โทรเร็วได้เร็วเด้อชุดนี้ราคาเบาๆ
นะครับ
สี่ตัวไม่ถึงสองแสนจ้ะแสนนิดๆเบอร์โทรกะศูนย์แปดเจ็ด
เบอร์โทรอีกรอบนะน้องแนน ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดศูนย์แปดจ้ะ
แปดศูนย์แปด
แมนโทรเร็วได้เร็วเลยเด้อยกยกรถได้ส่งฟรีจ้ะ
นะครับเอา
สี่ตัว
น้องแนนเพิ่นบอกว่าอยากดอกพี่น้อง
แมนแสนนิดๆเองหัวคอกเดียวกันนี่มาเหมาไปเลยนี่
วันละโทร นะครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์แปดพิกัดบ้านบ้านโปโล
เก้าเก้า แมน
ตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
แมน
อ่ะนะครับ
ถ้าใครอยากมาเบิ่งกะจับว่าคอกวัวน้องแนนวางสิ
อ่ะขึ้นเลยนะน้องแนนเนาะ
แมนจากถึงเลยเพราะว่าตั้งไว้แล้ว
สี่โตครับพี่น้องวันนี้มีซ้ำนีก้อนนะครับ หันเมดชุดนี้ก็มีมีมาอีกกันมาน้องแนน
แมนแมน
อ่ะนะพี่น้องอยากได้กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ
สามหญ้าหลายๆมาเอาเขาไปเลี้ยงใส่หญ้านี่อ้วนเลยงัวนี่
อ่ะนะครับ เอกสารอาจจะบริโซให้เบิ่งเด้อพี่น้องแต่มีน้องแนนเนาะ
มีตัวนี้มีจ้ะซุ้มนั่นจังบ่มี
เอานะครับ
ตัวนี้มี
มื้อนี้สี่โตสำนีก่อนเนาะน้องแนนเนาะถ้ามีถ้ามีใหม่ก็ติดท้ายน้องอีกคือเก่า
จ้า แมนจ้ะแมน
เอาอย่าลืมพี่น้องกดติดตามช่องให้แน่ครับช่องน้อยๆผู้ติดตามกับบ่หลายผู้ไลค์ก็บ่ค่อยมีนะครับ เอาถ้าอยากให้ดีให้พี่น้องกดให้ทุกปุ่มครับพี่น้อง คลิปนี้จากลาพี่ลาน้องเลยผมน้องแนนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า